แม่ลียอมรับยังทำใจไม่ได้ แก้มบุ๋มเตรียมย้ายไปอยู่กับสามี เรียกว่าเป็นแม่ลูกที่ซี้กันสุดๆสำหรับแก้มบุ๋มปิยาดากับแม่ลีจนในที่สุดลูกสาวก็เป็นฝั่งเป็นฝา แต่งงานมีครอบครัวที่ดี แต่ก็ต้องเตรียมย้ายออกไปสร้างครอบครัวของตัวเอง หัวอกแม่ลีที่ดูแลลูกตัวติดกันมานาน ก็ไม่แปลกที่จะใจหายบ้าง ซึ่งแม่ลีได้เปิดใจว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ย้ายออกไป เพราะฤกษ์ 31 ยังขัดกัน ก็รอฤกษ์ทั้งสองฝ่าย ทางจีนกับทางไทยยังขัดกันนิดนึง ก็เหงานะ คือเลี้ยงลูกแบบเกาะเหมือนลิง เรามีลูกตอน 20 ต้นๆ ลูกคือทุกอย่าง แล้ววันหนึ่งเขาไม่อยู่ คือเขาก็ไม่ได้ไปไหน เราต้องตัดใจว่าเขาไปมีครอบครัวแล้วนะ และครอบครัวเขาก็ดีมาก แล้วทางคุณพ่อคุณแม่ของพีทก็รักเขา บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ แก้มบุ๋มบอกว่าแม่ไม่เป็นไร หนูไม่ได้ไปไหนหรอก ก็วนๆอยู่ เพราะเขามีโกดัง แล้วเขาซื้อบ้านในหมู่บ้านอีกหลังหนึ่ง ไม่ร้องเพราะเดี๋ยวมันก็จะชินนะ อีกไม่นานก็จะชิน ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลย แค่เขาไปฮ่องกง เราก็มีความรู้สึกว่าเขาหายไปไหนแล้ว แต่เราไม่ได้แสดงออก ตอนที่เขาโต เขาเลยรู้สึกว่าแม่ไม่ได้ห่วงเขา แต่ที่จริงลึกๆแบบสุด เพราะเราคือคนที่ให้นมลูก3 เดือน มันเป็นความผูกพันที่บอกใครไม่ได้ มันขนาดไหน เราเป็นแม่ที่ไม่หวาน แต่เป็นแม่ที่ทำให้คุณแข็งแรงมีอนาคต